พัฒน์ข้อที่หนึ่ง หก ยี่สิบหก เจ็ด สาม แปดสิบ ห้าสิบ สี่สิบเก้า ตอบค่ะ
สองสองหนึ่ง
ถูกต้องข้อต่อไป หก ห้า สี่สิบสาม ห้า แปดสิบเก้า สี่ สาม ตอบค่ะ
เจ็ดสิบห้า
อ่า ขอใหม่นะคะ ข้อนี้ หก ห้า สี่สิบสาม ตัดได้
สิบสี่
เท่าไหร่นะ
สิบสี่
อ่า ขอใหม่ หก ห้า
หนึ่งหนึ่ง
สี่สิบสาม
ห้าสิบสี่
ห้า
ห้าสิบเก้า
แปดสิบเก้า
หนึ่งสี่แปด
สี่
หนึ่งห้าสอง
สาม
หนึ่งห้าห้า
ถูกต้อง